เอาอีกไหม
เอา
ไป
เออ
หนูแสงกำลังสวยเลย
เออเอาเลยเนี่ย
ลากไป พายไปก่อน พายไปก่อน เอามือจับตรง เอามือจับตรงข้างบนดิ เออ ไปอย่างงี้
เออชีวิตดีขึ้น
<laughs>
ผมมาแล้วครับ งานนิดเดียวครับ งานเดียวครับ
ไปไปงุ้นไปงุ้น
เหลือยากครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันไปข้างหน้าเลย อ่ะอ่ะ
ได้แล้ว <laughs> ถอยถอยถอย <laughs>
โอ้ เออ ยากแสนหนอ ยากแสนหนอ
เดี๋ยวหน้า
โอ้ เออจิ๊บเธอมีท่านี้นี่หว่าเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยเธอมีท่านี้นี่หว่า มึงเอากูไปลอยทะเลแล้วไง
<laughs> อ่ะ ค่อยๆค่อยๆนั่งคุกเข่าแล้วก็พาย ใช่สวยเลยกำลังสวยเลยพายไปข้างหน้า <laughs> พายไปไหนอ่ะ สวยสวย เราถ่ายวิดีโอนะ เย้ เย้ ว้าว <laughs> เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว <laughs>